ทหารกองกำลังผาเมืองค่ะคุณผู้ชมเขาไปปะทะกับขบวนค้ายาเสพติดนะคะอยู่ตรงแนวชายแดนไทยเมียนมาพอดีเลยที่จังหวัดเชียงรายปรากฏว่าตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยเจอผู้เสียชีวิต
ใช่
สิบห้า ราย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวบุคคลได้นะคะนอกจากเจอผู้เสียชีวิตแล้วก็ยังมียาบ้าที่พบอีกเป็นกระสอบกระสอบเลยนับนับแล้วได้กว่า สอง ล้านเม็ดนะคะความคืบหน้าหลังจากที่ทหารกองกำลังผาเมืองค่ะเข้าปะทะกับขบวนการค้ายาเสพติดอยู่ตรงแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านหมู่บ้านปางมหันที่ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายช่วงค่ำของ สิบหก ธันวาคมเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกนายปลอดภัยดีนะคะแต่คนร้ายค่ะเสียชีวิตจากการปะทะกัน สิบสาม รายเจ้าหน้าที่ยึดยาบ้าได้ หนึ่งล้านเจ็ดแสน เม็ดนะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ออกตรวจต่อไปออกตรวจเพิ่มเติมตามแนวป่าเขาอย่างละเอียดปรากฏว่าเดิมเนี่ยเจอ สิบสาม พอไปตรวจเพิ่มเติมไปเจออีกสองรวมเป็น สิบห้า ศพนะคะส่วนของกลางมีอาวุธปืนยาวคาบินหนึ่งกระบอกของกลางยาบ้าเนี่ยเจออยู่ในกระสอบฟางเขาดัดแปลงทำเป็นเป้แบบนี้ค่ะจะได้สะดวกต่อการขนย้ายแล้วก็อยู่ในถุงพลาสติกสีดำอีกชั้นหนึ่งตกกระจัดกระจายนับได้ สิบเจ็ด ใบ รวมยาบ้า สองล้านสี่หมื่น เม็ด เจ้าหน้าที่เขาก็เลยคาดว่าล็อตนี้เนี่ยน่าจะมาจากเมืองกาญของเขตกองกำลังว้านู่นเลยค่ะ
ค่ะ
ในขณะที่พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะคะรักษาราชการแทนเลขาธิการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพร้อมด้วยพลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์ค่ะแม่ทัพน้อยที่สามเข้าไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุพบว่าจุดที่ปะทะเนี่ยอยู่ห่างจากชายแดน สี่ร้อย เมตรเท่านั้นแล้วก็มีร่องรอยของฝ่ายตรงข้ามมันมีร่องรอยเหมือนเหมือนการล่าถอยอะเกิดขึ้นด้วยก็คาดว่านอกจาก
ค่ะ
สิบห้า ศพที่เจอน่าจะมีมากกว่านี้แบบที่หนีรอดหลุดรอดไปและคาดว่าอาจจะบาดเจ็บด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะทีนี้ทางด้านของพลตรีประภัสร์ ภพสุวรรณท่านผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองก็บอกว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคนที่เสียชีวิตนะคะยังไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้เลยเพราะว่าในตัวก็ไม่พบหลักฐานเอกสารติดตัวมาเลยไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนชื่อเสียงเรียงนามอะไรนะคะในส่วนของยาบ้าทั้งหมด ยี่สิบล้านนะคะสี่หมื่นเม็ดโอ้จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย ขออภัยนะสองล้านสี่หมื่นเม็ด
สองล้านสี่หมื่น ค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าเป็นยาบ้าที่ผสมมาจากกลุ่มว้ามูเซอร์อาคาที่มีอิทธิพลตรงข้ามชายแดนไทยบ้านปางมหันตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมขบวนการค้ายาเสพติดเจ้าหน้าที่บอกว่ามีความพยายามจะลักลอบเอาเข้าประเทศไทยทำให้ทางผู้บังคับบัญชาทุกระดับตอนนี้เน้นย้ำนะคะให้สกัดกั้นที่ชายแดนให้ได้มากที่สุดในช่วงงบประมาณปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ช่วง สอง เดือนในตุลาคมถึงธันวาคม บอกว่าสกัดกั้นได้มากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนของปีนี้นะ ของปีนี้นะคะ ตุลาถึงธันวาคม สกัดกั้นได้มากถึง หก เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอะค่ะ เอาละตอนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ในการปราบปรามล่าสุดเนี่ย สองล้านกว่าเม็ด
ค่ะ
ตามชายแดนพอดี
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามีปฏิบัติการที่ไปจับผู้ค้ารายย่อยในเขตกรุงเทพต่างๆนะคะก็พยายามทำทุกจุดให้มันสะอาดนะ เพราะว่าตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องแก้ไขไม่ว่าจะเป็นรายย่อยรายใหญ่นะคะ หรือว่าผู้ที่มียาเสพติดไว้ในครอบครอง